โรงแรมมีทั้งขนาดใหญ่กลางเล็ก หก ดาวจนถึง สอง ดาว เตือน ธุรกิจโรงแรมโดยเฉพาะไซส์ เอส เอ็ม อี ในประเทศไทย รายได้เสี่ยงฟื้นยาก แบกหนี้สูงกว่ารายได้เกิน สาม เท่า แถมค่าแรงวันละ สี่ร้อย ทำต้นทุนเงินเดือนของธุรกิจกลางลงเล็ก เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหนื่อยนะ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยครับพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจโรงแรมและที่พักในประเทศไทย โดยเฉพาะจากสถานการณ์จากนี้เป็นต้นไปนี่นะครับ เห็นชัดเลยครับว่ากลุ่มโรงแรมในประเทศไทยเนี่ยเวลาแบ่งออกมาก็มีทั้งขนาดใหญ่แบรนด์เนมระดับบนนะฮะประเภท ห้า หก ดาวขึ้น ขณะเดียวกันก็เป็นกลุ่มโรงแรมแบบประเภทไซส์ธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะฮะขนาดดาวก็อาจจะ สาม ดาวลงมานะครับ เสร็จแล้วก็มีอะไรครับประเภทรีสอร์ทประเภทพูลวิลล่ายังไม่นับพวกโรงแรมประเภทกึ่งรีสอร์ทยังไม่นับพวกแบบประเภทนะฮะเอาห้องออกมาให้พักผ่านเครือข่ายแพลตฟอร์มของอะไรก็ว่าไปนี่นะครับแต่ปรากฏว่าจากสถานการณ์ของเศรษฐกิจในขณะนี้ของประเทศไทยจากสถานการณ์ของเงินบาทที่แข็งค่ามากๆจากสถานการณ์ของเศรษฐกิจต่างประเทศเองก็ไม่สู้ดีอย่างมากๆและความผันผวนปั่นป่วนไม่แน่นอนสูงเอามากๆชนิดกันแบบวันต่อวันกันทั่วโลกเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ธุรกิจโรงแรมและที่พักของไทยโดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจในไซส์กลางลงเล็กเนี่ยจะได้รับผลกระทบอย่างมากที่สุดเลยนะฮะในแง่ทั้ง สุขภาพของธุรกิจผลการดำเนินงานสภาพเงินสดสภาพคล่องรวมถึงปริมาณหนี้สินต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขาเปิดตัวเลขกันออกมาเห็นชัดเลยนะครับว่ามีผลกระทบทั้งรายได้และผลกำไรของผู้ประกอบการโดยเฉพาะไซส์ เอส เอ็ม อี นะครับเขาบอกว่าผู้ประกอบการมากกว่าครึ่งเนี่ยนะฮะของธุรกิจโรงแรมไซส์กลางลงเล็กเนี่ยนะครับมีสัดส่วนนะหนี้สินต่อรายได้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของตลาด ค่าเฉลี่ยของตลาดขณะนี้เนี่ยถ้าใครทำธุรกิจแบบกลางลงกลางลงเล็กเนี่ยนะฮะ มีรายได้ มีมีหนี้สินต่อรายได้ค่าเฉลี่ยใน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 ตลาดหรือในธุรกิจของไทยเนี่ยนะฮะ สามจุดห้า เท่าหมายถึงธุรกิจโรงแรมแต่ตอนนี้ปรากฏว่าเจ้าของธุรกิจโรงแรมไซส์กลางโรงเล็กเนี่ยมีสัดส่วนหนี้สินต่อรายได้สูงกว่า สามจุดห้า เท่า ท่ามกลางรายได้ไม่ฟื้นด้วยและฟื้นไม่แกร่งด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปฮะความเสี่ยงจากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติและไทยต่ำกว่าที่ประเมินไว้เยอะนะครับเนื่องจากตลาดมีปัจจัยเสี่ยงเยอะเศรษฐกิจก็ชะลอตัวเศรษฐกิจไทยเองก็ซึมนะปัญหาเรื่องความขัดแย้งภูมิ รัฐศาสตร์ในแต่ละพื้นที่ของโลกก็ไม่สงบกันสักทีอันนี้ตกลงแล้วเนี่ยอเมริกา รัสเซียยูเครนสันติภาพสามฝ่ายเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นกันเลยนะขนาดตั้งแต่ปูตินบินไปที่阿拉斯ก้าเจอกับ โดนัลด์ทรัมป์นะเสร็จแล้วปูตินก็บินมาเนี่ยฉลองครบรอบแปดสิบปีวันวีเดย์กับสีจิ้นผิงเนี่ยนะฮะเสร็จแล้วก็มีการถล่มเมื่อคืนนี้เองเนี่ยนะฮะ ใช้การถล่มทางด้านโดรนที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เปิดฉากกับยูเครนไม่รู้คุยกันยังไงยังไม่เจอสันติภาพกันสักทีเลยเนี่ยนะฮะทีนี้ต่อมาครับการแข่งขันธุรกิจโรงแรมก็สูงทุก segment ไม่ว่าจะเป็นระดับบนพรีเมียม luxury หรือเป็นแบบประเภทโฮสเทลกลุ่มเล็กอาจจะเป็นพวกประเภทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ แข็งเรียกว่าแข็ง คือมันแข่งกันแบบแรงมากๆทุก segment เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวหลักที่มีห้องพักสะสมสูงๆเนี่ยนะฮะเช่นกรุงเทพภูเก็ตชลบุรี สามจังหวัดนี้กรุงเทพภูเก็ตชลบุรีเนี่ยมีจำนวนห้องพักคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของห้องพักทั่วประเทศไทยนะครับ และในปีหกแปดนี้ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในปีหกแปดนี้จะมีกรุงเทพกับภูเก็ตที่จะมีห้องพักโรงแรมหรือรีสอร์ทสร้างเสร็จใหม่ๆเนี่ยเข้าสู่ตลาดในปีนี้เนี่ย รวมกันเนี่ยนะครับอีก สี่พันห้าร้อย ห้องท่านผู้ชมคิดดูดิ มีห้องเยอะขนาดนี้ นะถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักเมืองใหญ่เลยก็แล้วแต่แต่ห้องพักเพิ่มขึ้น สี่พันห้าร้อย ห้องนะฮะเอาแค่เฉพาะกรุงเทพนะครับจะมีจำนวนห้องพักใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีก สามพัน ห้องหรือเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วของกรุงเทพภูเก็ตจะมีห้องพักเพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย ห้องเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วของภูเก็ตโดยเฉพาะพวกนี้จะเป็นโรงแรมแบบ upscale คือระดับ ห้าถึงหก ดาวขึ้นไป ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ แย่งลูกค้า ต่อให้ลูกค้าเป็นกำลังซื้อเพราะคุณจับกลุ่มกำลังซื้อก็ตามถูกไหมฮะแล้วไม่คิดหรอกครับว่าลูกค้ากำลังซื้อจะไม่ต่อราคานะฮะ เพราะอะไรฮะเข้าหลักเศรษฐศาสตร์เลยครับ supply over demand แล้วเป็นไงฮะ ของถูก นะฮะต่อมาครับเรื่องการบริหารจัดการต้นทุนของโรงแรมที่เป็นไซส์กลางลงเล็กก็เป็นประเด็นจากข้อจำกัดเรื่องรายได้ฟื้นตัวช้าอย่างมากๆนะครับและที่สำคัญก็คือเนี่ยครับ ผลกระทบต่อโรงแรมในพื้นที่ไม่เท่ากันอันนี้เรื่องจริง คือที่เราพูดถึงกันทั้งหมดนี่คือภาพรวมมันก็จะมีครับเมืองหลักก็มีอยู่ไม่กี่ที่อย่างเมื่อสักครู่ที่พูดถึงกรุงเทพภูเก็ตใช่ไหมกรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะก็มีอยู่เท่านี้ครับชลบุรีอย่างนี้อีกจังหวัดหนึ่งเนี่ยนะครับดังนั้นนั่นก็คือจังหวัดที่จะได้รายได้กระจุกส่วนในขณะที่จังหวัดอื่นๆยิ่งเป็นเมืองรองด้วยละกระจายออกไปแบบห่างไกลอีกแล้วก็จะเป็นอะไรฮะ รายได้ไม่กระจายนะครับ การปรับตัวของโรงแรมก็เลยจำเป็นต้องหาจุดยืนในระยะกลางและก็ระยะยาวต่อไปนะครับเพื่อที่จะฝ่าฟันช่วงธุรกิจตรงนี้ในปีนี้ที่เจอกับภาวะของราคาห้องพักเล่นราคากันแรงอย่างมากๆเลยนะฮะ